ที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้แนวโน้มการติดเชื้อในชุมชนดูจะลดลงนะคะแต่ไปพบปัญหาเรื่องการสัมผัสเชื้อในสถานที่ทำงานที่เพิ่มมากขึ้นชุมชนรอบนอกตอนนี้ต้องเร่งตรวจคัดกรองประชาชนกลุ่มเสี่ยงรวมไปถึงแรงงานข้ามชาติที่อยู่ในไซต์ก่อสร้างค่ะ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลร่วมกับฝ่ายปกครองในตำบลสันนาเมงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นหน่วยที่จะมีหน้าที่ในการตรวจคัดกรองประชาชนกลุ่มเสี่ยงนะคะก็เข้าไปที่พื้นที่หมู่ที่3และแคมป์คนงานข้ามชาติในพื้นที่ก่อสร้างหมู่ที่2ตำบลสันนาเมงค่ะใช้ชุดตรวจ ATK เข้าไปคัดกรองให้นะคะโดยถ้าหากพบผู้ติดเชื้อและประเมินว่าอยู่ในกลุ่มสีเขียวก็คืออาการอาจจะไม่มีหรือมีอาการน้อยก็จะให้ย้ายเข้าไปพักอาศัยในศูนย์พักคอยชุมชนอยู่ในสถานปฏิบัติธรรมพุทธพรหมปัญญาค่ะจุดนี้รองรับได้ 20 คน กำนันตำบลสันนาเมงบอกว่าทั้งฝ่ายปกครองฝ่ายสาธารณสุขต้องเร่งตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อในพื้นที่เพื่อที่จะช่วยการสกัดกั้นการระบาดนะคะสำหรับปัญหาที่พบก็คือยังมีการตั้งกลุ่มร่วมวงดื่มสุราค่ะ แล้วคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็ไม่ยอมกักตัวด้วยเพราะว่าติดสุรานะคะโดยได้สั่งการให้ผู้ใหญ่บ้านกรรมการหมู่บ้านและอสม.ช่วยกันสอดส่องดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
ปัญหาที่จะตามมาก็คือ การแพร่เชื้อนะครับในกลุ่มที่เราบอกว่ากลุ่มพวก ดื่มสุรา นะครับที่เป็นปัญหามากนะครับวันนี้
เราต้องดูแลพิเศษเลยใช่ไหม
ครับกลุ่มนี้จะต้องดูแลพิเศษนะครับเพราะว่าบางที เขาแอบนะครับแอบไปนั่งทานกันตั้งกลุ่มรวมกันนะครับ
เตียงที่ดูแลผู้ติดเชื้อโควิด
นายทรงยศคำชัยหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าเมื่อวานนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่เชียงใหม่เพิ่มขึ้นมา 376 คนนะคะก็ยังอยู่ในกลุ่มจังหวัดต้นๆที่พบการติดเชื้อของประเทศอยู่มีคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้น 2 คลัสเตอร์ค่ะเป็นไซต์คนงานก่อสร้างที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้พบติดเชื้อเพิ่ม 7 คนและคลัสเตอร์งานศพในหมู่ที่ 2 ตำบลตลาดใหญ่อำเภอดอยสะเก็ดนะคะพบ 5 คนและก็ยังมีคลัสเตอร์เดิมที่ยังระบาดไม่หยุดค่ะคือคลัสเตอร์โรงงานเชียงรายฟู้ดในอำเภอฝางคลัสเตอร์บริษัทเชียงใหม่ริมดอยอำเภอหางดงและบ้านผาแดงตำบลสบโขงอำเภออมก๋อย ซึ่งในขณะนี้พบว่าปัจจัยเสี่ยงจากการสัมผัสในสถานที่ทำงานมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะคะการสัมผัสกับผู้ติดเชื้อในครอบครัวก็ยังมีแนวโน้มสูงอยู่ต่อเนื่องเช่นเดียวกันแต่การสัมผัสในชุมชนและสถานที่ระบาดจากต่างจังหวัดมีแนวโน้มลดลงค่ะ และวันนี้ที่โรงพยาบาลนครพิงค์ก็จะเปิด ICU สนาม 50 เตียงที่ฮ3 ศูนย์การประชุมและแสดงสินค้านานาชาตินะคะจะเป็น ICU สนามรองรับผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงค่ะโดยในช่วง 4 วันที่ผ่านมาพบผู้เสียชีวิตวันละ 3-4 คนตอนนี้การเสียชีวิตสะสมที่ 89 คนแล้วนะคะ ส่วนการระบาดในจังหวัดพะเยาล่าสุดพบผู้ป่วยใหม่บวกขึ้นมา 48 คนค่ะ ในจำนวนนี้มาจากคลัสเตอร์งานศพบ้านสันติสุขตำบลขุนควรอำเภอปง 46 คน แล้วก็ยังพบว่าชาวบ้านในหมู่บ้านส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ม้งที่ไม่ค่อยจะตื่นตัวกับการเข้ารับวัคซีนค่ะ